Nhớ rong à, trồng là trồng xứ, trồng cứ trồng ti, trồng sai số cắt lờ. Nếu tôi thì cú Nyajtub Xeemnkws cú tráng chế, à, nhỏ sau su kỳ chế, à, bây giờ tôi cho thay đẹp phố hùa ถนนกำแพงเอ่อพิจิตรเข้าตัวเมืองกำแพงเพชรเนาะหอไปรู้จงเสียงกำแพงเด็กกูย่อตอนได้มีจื้อต่อซื้อเด็กกูจูเลย กูนู่นนเตกูเถาเฉินจูอ่าลู่หยีมงเนาะเตนางลูลูกูจีลูลูแห่งว่าลูอ่าดุนตู้เตกี่เตกาตังเหรอเตจางเชเตอยู่ไรอ่าโอตูไม้ปัดน้ำฝนลูปัดน้ำฝนเนาะหอกูแต่是nóแต่กูเรื่อยๆคืออยู่แต่ตัวรุ่นดูนอเลยฮะอ๋อกูนางกูเจ๋งรู้ฮะหอก็อยู่ลูบิเชปลัวซะโลเนี่ยอยู่ลุงดาวแต่ไปเนี่ยแต่จะท้ายแต่อยู่ลูจุนอยู่อ่าคือตาลอยกระทงเนาะแต่พอได้หมาจ้าแต่是nóแต่กูจางลูเชลูจูจนแต่ลูอ่าเจ上照คือยัง上司的背后เจ上照ปตทเนาะหอแต่กูมองตอนเต้แต่อยู่สู่สี่แยกห้างโรบินสันเลยแต่อ่าเลยหมามงตัวสู้กีใช้คือไปหัวตาถนนสายเลี่ยงเมือง Lúc mong sảnh กำแพงคือกูย้อนnó tê lúc mong mi mi của sữa nó tê vang chếคือ อ่าโอเอาไปช่องเอาไปช่องไอ้ช้าๆแต่กูจะมัวอะไรโลไปช่วยเอามั่วจะ เจ๊ไก่ อ๋อชันไปชันได้สหอ เป็นดาวแต่มัวหอซื้อจะเจอเลยมัวแต่ก็ลูกคือ 只找钱的是啊。กูรู้จุนเดี๋ยวแต่กูจะต่อสี่แยก ต่อเลยเดี๋ยวแต่กูมัวอย่างรู้เจมัวเช่เหรออืม อ่า这种的สี่แยกเนาะแต่กูมัวจะเจคือพวกโอ หลังโอหลัวเลยอะทำธุรกิจนะ tiền đó cứ chỉ tao mua lúa ở ban chế nhau là cú chỉnh ô hàng cho hàng chuồn cho có xa đấy ó để nó đểไปลูกมองมีมีโอแต่ยองเนาะ เออลูกจูนเดี๋ยวnó để cú yo à เลี้ยวซ้ายเหาะมองหอจนยางเตา มองcho số ký cứ chế cứไปหัวถนนสายเลี่ยงเมืองเหรอ แล้วซึ่งหนูอะไรย่างกันใจตอนได้เตกูมันสู่ตอบเลยก้า อ่าไปลูกมองลูกหนู เดี๋ยวสุกี้เนาะแต่กูรู้จะสุกี้คือไปหัว ถนนสายเลี่ยงเมืองเนาะฮะ เดี๋ยวคือไปย่อจอแต่จะท้ายแต่พวกมอตีตีอีอีสุกี้เช่แต่พวกมอตีลูกเบะเนาะไอ้ ก็มองย่อหอตีแล้วก็จะเลยหาจรวดเป้าไล่เลยเหรอ เนี่ยนู่นเนาะแต่นางกูรู้ๆแต่จอต้นเองจางเช่หรอกูจางหมังรอ Đờ cứ chú ý chế ถนนสายเลี่ยงเมือง หูแสงกำแพงเนาะแต่กู มัวโลว่างเจญอคอนเสือหาโคจิสวนดาว เวลาคือแฝงดาวแต่พวกย่อโชไปประกาศตั้งเลยเหรอว่าสุนแต่พวกโอเอ อ่า ตารงคลาเชสเหรอจะเชลู่ลู่คือเท่าของยังยังดาวดาวเหรอแฝงดาวแต่ โลยจึงการโชไปหูประกาศเลย พวก有路就做nóเลย เดี๋ยวกี้ ถนนสายเลี่ยงเมืองเนาะแต่ไปย่อโจลูกแสงกำแพงเนาะมองมีเมียโป๊แต่ อ่าอ้อช่างดูกี่เนาะแต่โลอดใจจะเจอเร็ว ก่อนได้แต่ก็มัวรู้ใจชั่วคือไปหัว อ่าโรงพยาบาลเอกชนเมืองกำแพงเนาะแต่ยอ เอกชนเนาะแต่ยอลูท้ายแต่มดทรายอาตายอ จอไปแสงเลยเหรอฮะ只要ใจชั่วคือหนูจื้อเลยเหรออ๋อนะ มัวพอจอตัวนึงคือโอหมัวไอ้พวกมัวญาแต่พวกจะได้อ่า ตัวปีอดรวยรู้ใจ อ่าคูมอนเดี๋ยวหนูสาเลย อ่าบางจั่วไรแต่ตัวนึงคือมัวมอมองเก่งเตของหอ 但是呢，แต่นางกู้ตู้รอเลย อากูรู้จูนเดอเอ่อเหนือแต่ไปหัวสี่แยกต้นยางเลย อ่ากูเนี่ยตู้ร่าง À, video nó thì cú cú thải min chỉ sau khi chơi nó lưu cho trồng sai mấy số có lại tao sai hayไปยอดรถไทยเต้โลnó tê thảo cứ chẳng chế nàng lù lù tê nó làไปกูchẳng nó họ à nhà tao nhàกูcho mang rồi vậy cứ ta nàng lù lù têกูปูrong sức chơiอย่างคืออยู่อ่าจางธรรมดาคือนางชิลูเนาะhọ nó têกูthọ cho trồng sai mấy số có lời mấy sai cú cho video tăng nó là thọ có mấy chuẩn sử dụng nó khác nhau rong rồi น่าหรือจากกูโอดลอยไปเลยมั่งเชิญชิดลัวโอจอนันดาวเลยอ๋อ。